หยุดการผลิตน้ำ Lovely Drink ครับ ฝันที่ไปไม่รอด เราจะมาซื้อน้ำรอบท้ายๆแล้ว ยังจำวันแรกที่มาได้อยู่เลยวันนี้ต้องหยุดละ ภาพที่น้ำของพวกเราอยู่ในตู้ผมรอมานานมาก เดี๋ยวน่าจะซื้อได้อีกสัก 2 เดือนที่ CJ หรือว่าร้านค้าพวกโชห่วยต่างๆ
จริงเหรอ ชอบลูกชอบกินรสไหน องุ่น
ฝันที่ไม่เป็นดังฝันครับ หยุดแล้วก็กลับมาทบทวนสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดขาดทุนครับ
ทำไมถึงขาดทุนอ่ะ
เพราะว่าเราตั้งราคาไว้ option เดียวว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอส่งไปจริงมันเป็นแบบนี้ อันเนี้ยที่มันตั้งไปอ่ะมันล้ม แล้วพอล้มเขาก็ reject บางส่วนกลับมา ก็ต้องมาเพิ่ม shrink ความหนาอันนี้อีกแก้ไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ส่งไปอ่ะมันก็มีค่าส่งไปส่งกลับ จนแบบนี้ผ่านแล้ว ก็เลยไปขายอีกที่หนึ่งส่งแบบนี้ไปเขาบอกว่าไม่รับ ก็จะมีเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นลัง
อ๋อ อ๋อคืออันนี้
ซึ่งลังเนี้ยแพงมากมันเลยทำให้เราขาดทุน เรื่องฝาตอนไปสั่งมาเนี่ยสั่งมาเป็นแบบนี้เลขสรรพสามิตจะอยู่ตรงขอบฝา แต่พอความเป็นจริงแล้วมาไม่ทัน
อืม
เราก็เลยต้องไปสั่งเป็นสติกเกอร์มาแปะ ต้นทุนแฝงอีก ก็คือเรื่อง
พระเจ้า
feedback พวกเราก็ได้ยินทั้งเสียงคนที่รักกับคนที่ไม่ชอบ
อืม
เราก็เลยคุยกันว่าพวกเราอยากให้ทุกคนแบบรักมากขึ้นกว่าเดิม เราก็เลยยอมถอย 1 ก้าวเพื่อกลับมาศึกษาเหมือนทุกคนส่ง feedback กันมา เราสามารถปรับอะไรตรงไหนได้บ้างไหม พวกเราใหม่เกินไปในวงการนี้มาก แต่ว่าเราก็ได้รับบทเรียนหรือว่าได้รับความรู้อะไรต่างๆ จากการที่พวกเราลงมือทำมัน เพราะว่าบางอย่างก็ไม่ได้มีอยู่ในตำรา เราค่อนข้างแคร์ทุกคนที่ซื้อบอก feedback เรามาอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าย้อนเวลากลับไปแก้อะไรไม่ได้แล้ว
ใช่ครับผม
แต่ก็อยากให้ทุกคนยังเชื่ออยู่ว่าพวกเรายังคงมุ่งมั่นทำสินค้าที่ดีที่มันราคาถูกจับต้องได้ง่าย พวกเรารับฟังทุกความคิดเห็น แล้วก็อยากทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ถึงประสบการณ์พวกผมจะน้อย แต่ก็อยากออกมาแชร์ให้ฟังสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจก็เลยอยากให้พวกเราเป็น case study ต่อไปขอบคุณทุกคนที่ยังคอยสนับสนุนอยู่เรื่อยๆมาครับ